ก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผู้นิยมสะสมพระเหรียญพระเครื่องพระโบราณนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมาชมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ เหรียญนี้นะครับนะครับเรียกว่าเหรียญฉลุทองแดงนะครับนะฉลุทองแดงแต่ที่ผมจะให้ดูในวันนี้นะครับ คือ ให้ดูในสาระที่ว่า เป็นเหรียญ หล่อหรือเหรียญปั๊มนะครับนะจะไม่ได้บอกว่าเป็นเหรียญแท้ไม่แท้นะครับแต่ว่านะครับเหรียญฉลุเนี่ยนะครับจากการ ศึกษานะครับข้อมูลจากทางวัดพระญาติการามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ คือเหรียญฉลุนะครับเหรียญฉลุลงยานะครับ ยังนะครับคือในการจัดสร้างเนี่ยนะครับไม่มีบันทึกการจัดสร้างใดๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญฉลุนะครับแต่ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับก็คือนะครับเป็นเหรียญฉลุเหรียญนี้นะครับโดยไม่ทราบว่า ปีการจัดสร้างขึ้นมานะครับตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีการบันทึกแต่สิ่งที่จะให้ดูในวันนี้คือ ให้ดู หลักวิธีในการดูว่าเป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับที่จะนำมาให้ผู้ชมนะครับได้สังเกตดูว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มแล้วก็วิธีสังเกตข้อสังเกตว่าเหรียญปอเหรียญหล่อเหรียญปั๊มนั้นดูยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเหรียญพระเหรียญนี้กันครับเหรียญพระเหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับพ.ศ. 2469นะครับจากนะครับการ สืบค้นนะครับพบว่านะครับเหรียญนี้นะครับไม่มีการจัดสร้างแต่อย่างใดนะครับเหรียญฉลุทองแดงนี้นะครับนะจากอ้างอิงจากวัดพระญาติการามที่มีบันทึกการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อกลั่นเอาไว้นะครับ คือเหรียญฉลุลงยาเนี่ยแล้วก็ฉลุทองแดงเนี่ยไม่มีการจัดสร้างนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องกล้องกันดูนะครับทีนี้ผมจะมาบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อหรือว่าเหรียญปั๊มนะครับลักษณะของเหรียญนี้นะครับผมจะบอกให้คือเป็นเหรียญ หล่อนะครับนะคือเป็นเหรียญหล่อนะครับลักษณะของเหรียญหล่อก็จะไม่มีความคมชัดนะครับใน ตัวพิมพ์ต่างๆนะครับในตัวหนังสือต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหล่อ ขึ้นมานะครับก็พูดได้ว่าเป็นเหรียญหล่อถอดพิมพ์นั่นแหละครับนะจึงจะไม่มีความคมชัดนะครับทุกคนเห็นตุ่มๆนี้ไหมครับถ้าเห็นแบบนี้เป็นเหรียญหล่อแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับแล้วผมจะบอกว่าเหรียญหล่อดูยังไงนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับทุกคนถ้าเห็นลักษณะของเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับคือความคมชัดไม่มีนะครับจะเบลอๆนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับคือเหรียญหล่อหรือเหรียญถอดพิมพ์นั่นเองนะครับและเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่านะครับจุดสังเกตว่าเหรียญหล่อดูตรงไหนยังไงทุกคนสังเกตดูให้ดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ทุกคนสังเกตดูขอบเหรียญครับเห็นขอบเหรียญไหมครับขอบเหรียญจะมีเส้นประกบพิมพ์ชัดเจนเลยครับนะครับจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับรอบทั้งเหรียญเลยนะครับนะทุกคนเห็นไหมครับจะเป็นเส้นรอบทั้งเหรียญก็คือจะเป็นเหรียญหล่อประกบพิมพ์นั่นเองนะครับก็คือเอาหล่อพิมพ์ด้านหน้าแล้วก็หล่อพิมพ์ด้านหลังนะครับแล้วก็นำมาประกบกันนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นรอยแบบนี้นะครับนะนี่เห็นไหมเป็นเส้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปั๊มก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนครับนะเหรียญปั๊มจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งถ้าเห็นแบบนี้นะครับนะเป็นเส้นนะครับนี่แบบนี้รอบเหรียญนะครับคือเหรียญหล่อนั่นเองนะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือวิธีสังเกตเหรียญหล่อแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนที่ผมนำวิธีการดูเหรียญมาฝากทุกๆคนนะครับอ่ะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะว่าเหรียญหล่อดูยังไงครับนะครับดูง่ายๆครับดูที่ขอบเหรียญจะเห็นเส้นแบบนี้คือเส้นการประกบพิมพ์นั่นเองนะครับนะแล้วก็ลักษณะของ ความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับจะไม่มีความคมชัดนะครับจะเบลอๆนะครับทุกคนครับนี่ก็คือลักษณะของนะครับเหรียญพระที่เป็นการหล่อขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนครับเอาละครับวันนี้ก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆเกี่ยวกับการดูพระมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับอย่าลืมคอยติดตามชมนะครับช่องนักสืบเหรียญโบราณกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ